การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีสองอาณาจักรที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง อาณาจักรแห่งแสงที่มีท้องฟ้าสีทองและดอกไม้บานสะพรั่ง กับอาณาจักรแห่งเงาที่ปกคลุมไปด้วยม่านหมอกและแสงจันทร์ส่องสลัว สองอาณาจักรนี้ไม่เคยทำสงครามกัน แต่ก็ไม่เคยติดต่อกันเลย เพราะต่างฝ่ายต่างเชื่อว่าอีกฝ่ายหนึ่งเป็นอันตราย ในอาณาจักรแห่งแสง มีเจ้าหญิงชื่อว่าลูเมีย เธอมีพลังสามารถทำให้ทุกสิ่งเปล่งประกาย แต่ลูเมียกลับสงสัยเสมอว่าทำไมพวกเขาถึงต้องกลัวเงา และในอาณาจักรแห่งเงา มีเจ้าชายชื่อว่าน็อก เขามีพลังควบคุมความมืด แต่เขาไม่เคยเข้าใจว่าทำไมผู้คนถึงต้องกลัวแสง
我好像在哪见过你，在梦里，在前世，还是那遥远的记忆。每一次回眸，都像是久别重逢。为何你的影子总在心？